สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ Daddy Lada นะครับก็มาพร้อมกับจรวดวงกลมนะครับ นี่นะครับจรวดวงกลมหรือเครื่องร่อนวงกลมนะครับ รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับมีหูด้วยนะครับ เวลาร่อนนะครับ หูก็จะกระพืออยู่ด้านบนนะครับ นะครับ ส่วนฐานนะครับก็เป็นลักษณะวงกลมนะฮะ นี่นะครับ รูปทรงก็นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ พับง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆสำหรับ จรวดวงกลมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว Daddy Lada ก็จะมาสอนให้เพื่อนๆนะครับ ลองพับลองเล่นกันดูนะครับ นี่ครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม นี่นะครับให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมกระดาษนะครับใช้แค่แผ่นเดียวนะครับ โดยตัดกระดาษนะครับขนาด 20 คูณ 20 นะครับ นี่นะครับฝั่งละ 20 ด้วยกันนะครับผม หรือนะครับจะใช้กระดาษ A4 นะครับพับเป็น เฉียงลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วตัดส่วนด้านข้างออกก็ได้นะครับ แต่นี่แต่ Daddy Lada มีกระดาษขนาด 20 คูณ 20 นะครับ ก็เลยมาใช้นะฮะนี่นะครับพอเราตัดกระดาษแล้วนะครับ ก็พับเฉียงลงไปฝั่งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เปิดออกแล้วพับเฉียงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับจากนั้นเราเปิดออกนะครับ เราจะได้กระดาษลักษณะนี้นะครับ เราวางแนวนี้นะครับ จากนั้นนะครับพับปลายด้านล่างขึ้นมานะฮะให้เสมอกับนะครับรอยพับตรงกลางนะครับแล้วเราก็รีดนะครับ มีแมงวันด้วยนะฮะ จากนั้นนะครับเปิดออกนะครับ แล้วก็พับปลายแหลมนี่นะครับ มาเสมอกับรอยพับที่เราพับเมื่อสักครู่นะฮะ แล้วเปิดออกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วพับอีกทีนึงนะครับผม นี่นะครับให้เสมอกับรอยพับนะครับ นี่นะครับจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราพับทบขึ้นไปครับผม พับทบขึ้นไปตามแนวรอยพับเลยนะครับ นี่นะครับ ทบขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ทบขึ้นไปนะครับปึ๊บแล้วก็รีดให้เรียบนะฮะ ทบไปนะครับ นี่นะครับ ทบไปเรื่อยๆนะครับหน้าต่อไปทบต่อไปนะครับ มันจะนะครับอยู่บริเวณนะครับ เส้นกลางที่เราพับนะครับ ให้เราพับนะครับ ไปอีกทบหนึ่งนะครับเมื่อเสมอนะครับ เส้นตรงกลางแล้วนะครับหรือพอดีกับเส้นตรงกลางแล้วพับขึ้นไปอีกทบหนึ่งนะครับ นี่นะครับอาจจะเกินหรือขาดเล็กน้อยนะครับเมื่อได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะรีดตรงนี้นะครับ พยายามจัดทรงนะครับ ให้นะครับมีความเว้าความโค้งนะครับ เป็นวงกลมนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็จัดทรงเข้าหากันนะครับ เราก็นำเข้าหากันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะออกมาลักษณะกลมๆแบบนี้ปลายแหลมนะฮะ นี่นะครับ เราพยายามจัดทรงให้กลมนะฮะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะติดกาวนะครับเพื่อนๆ ติดกาวเข้าไปนะครับ นี่นะครับติดไปประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประกบเข้าหากันนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของฐานนะครับ ลักษณะกลมๆสวยงามแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ แบบนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆได้แบบนี้แบบ Daddy Lada ไหมฮะโอเคครับในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะทำในส่วนของหูนะฮะ ในส่วนของหูนะครับนี่ครับเศษกระดาษที่เหลือนะครับ Daddy Lada จะตัดนะครับให้เหลือนะครับด้านกว้างเนี่ยประมาณ4เซนติเมตรนะฮะ พอดีนี้เป็นเศษกระดาษที่เราตัดนะครับที่เราตัดไว้ในกระดาษ A4 1แผ่นนั้นนะครับ Daddy Lada จะใช้นะครับในส่วนของด้านกว้างนะครับถือด้านสั้นเนี่ย4เซนติเมตรนะครับนี่กะมาแล้วนะครับมันถึงจะ ร่อนลงได้ดีนะครับแล้วก็นะครับ ในส่วนของความยาวนะครับประมาณ20เซนติเมตรนะครับ นี่ Daddy Lada ก็ตัดส่วนที่มันเกินออกนะครับก็จะเป็นได้ในลักษณะนะครับ4คูณ20เซนติเมตรด้วยกันนะฮะ4คูณ20เซนติเมตรนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ Daddy Lada ก็จะวัดครึ่งหนึ่งนะครับ จะแบ่งครึ่งนะครับนี่นะครับประมาณ10เซนติเมตรนะครับครึ่งตรงกลางนะฮะ10เซนติเมตรฝั่งละ10นะครับเพื่อเรานะครับจะติด นะครับหูตรงนี้นะครับเข้าไปบริเวณตรงกลางของตัวฐานนะครับ นี่นะครับ Daddy Lada ก็จะใช้กาวนะครับหรือใครจะใช้นะครับ ในส่วนของเทปใส หรือแม็กก็ได้นะครับ แต่ถ้าลูกแม็กมันจะเพิ่มน้ำหนักให้กับตัว จรวดวงกลมนี้นะฮะแนะนำให้เป็นกาวหรือเทปใสดีกว่านะครับเนี่ยครับติดครึ่งพอดีนะครับ ติดได้ครึ่งพอดีตามที่เราวัดไว้นะฮะ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับ จรวดวงกลมนะครับทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Daddy Lada ก็จะร่อนให้ดูนะครับในท้ายคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับและฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยว Daddy Lada จะร่อนให้ดูในท้ายคลิปนะครับลองติดตามดูกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ